สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆค่ะ มารับชมความสวยงามนะคะ และรู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีหนุมานกายขาวนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งจะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็จะอยู่ในตระกูลหนุมานนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งบอนสีหนุมานกายขาวนี้นะคะ จะมีลักษณะที่สวยงามนะคะ โดดเด่นนะคะ ที่พื้นใบของเขานะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมความสวยงามกันเลยนะคะ อ่านี่นะคะลักษณะใบของอ่าหนุมานกายขาวนะคะ จะมีเส้นกระดูกนะคะที่เป็นสีแดงนะคะ สีแดงเข้มเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ตัดกับพื้นใบนะคะที่กัดแล้วนะคะเป็นสีขาวนะคะ เขาถึงชื่อว่าหนุมานกายขาวนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีขอบใบนะคะที่ยังกัด นะคะ ยังกัดไม่เต็มใบนะคะ ก็ยังเหลือความเป็นสีเขียวอยู่นะคะสำหรับขอบใบนะคะ ลักษณะของหูนะคะ เขาก็จะมีรอยหยักระหว่างหูนะคะ ฉีกจนถึงสะดือและก้านใบเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับ หนุมานกายขาวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะป้าแต้ก็กำลังสะสมนะคะ ตระกูลรามเกียรติ์นะคะนะคะ และ เหล่าตระกูลหนุมานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละชนิดนั้นนะคะ แต่ละชื่อนั้นนะคะ มีความสวยงามมากเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ สำหรับบอนสีหนุมานกายขาวนี้นะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็หายากนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นบอนสีตัวหนึ่งนะคะที่น่าเก็บนะคะ และก็น่าสะสมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ มี กำลังนะคะก็ แนะนำให้เก็บและสะสมไว้นะคะ เพราะว่าเขาสวยงามมากเลยค่ะนะคะ ลักษณะใบนะคะก็จะเป็น ใบออกจะเป็นรูปนะคะ รูป หัวใจนะคะ หัวใจวงรีนะคะ ปลายใบแหลมเลยนะคะ นะคะ สวยงามค่ะลักษณะหลังใบนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นเส้นกระดูกที่เด่นชัดนะคะ แล้วก็พื้นใบที่กัดเป็นสีขาวนะคะ ก็จะทะลุมาหลังใบนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับสีของลำต้นนะคะ ก็จะออกเป็นสี น้ำตาลนะคะ ออกเป็นสีแบบก้านบัวค่ะนะคะ จะมีจุดเสี้ยนนะคะ จุดเสี้ยนเล็กๆนะคะ กระจายไปทั้ง ก้านใบเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง สำหรับ ต้นนี้นะคะป้าแต้ก็สั่งซื้อหัวมานะคะ สั่งซื้อหัวนะคะ มาเพาะปลูกเองนะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็เป็นบอนสีของไทยนะคะ ของไทยโบราณนะคะ แต่ว่า เป็นบอนสีที่นำเข้าค่ะ เขาก็นำบอนสีจากไทยเราไปปลูกที่ ประเทศของเขานะคะ แล้วเราก็ได้สั่งซื้อหัวบอนนะคะ จากประเทศของเขามาเพาะปลูกเองนะคะ ก็จะมีลำต้นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีใบนะคะที่กัดสีมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็น หัวที่ค่อนข้างแก่นะคะ แล้วก็มีอายุนะคะ นะคะสำหรับ หนุมานกายขาวนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นบอนไทยนะคะ ก็จะมีราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่อันนี้เป็นบอนของอ่า อ่านำเข้านะคะป้าแต้ก็ เรามีกำลังทุนน้อยนะคะ เราก็ซื้อหัวบอนนะคะ มาเพาะปลูกเองนะคะ แล้วก็ ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขา เมื่อแตกหลอดแตกใบขึ้นมานะคะ เขาก็จะกัดสีนะคะ กัดสีสวยมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีลำต้นที่ แข็งแรงนะคะ แล้วก็โตไวนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป็นบอนไทยแท้นะคะ ก็จะเลี้ยงนานหน่อยนะคะ นะคะ แต่ความสวยงามก็ไม่แพ้กันนะคะเพื่อนๆ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะป้าแต้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีหนุมานกายขาวนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่รู้จักบอนสีหนุมานกายขาวนะคะ ก็คงจะพอรู้จักนะคะ แล้วก็ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกดติดตามและกดกระดิ่งช่องป้าแต้ story ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ต้องอคอยให้เพื่อนๆรอติดตามรับชมรับชมนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ